สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุกนุกนุกให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตา สุดหันษา ด้วยกันนะเธอนะสุดหันษา อยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข 24 ชั่วโมง
ตอนหวานเจ้าเอ๋ย
โลเล เฮ้โลเล โลเลอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วจะจับเจาะลมให้แฟบเลยคอยดู
เขาเล่นดีนะคะชอบพระนางคู่นี้มากเลย
เฮ้อมีความสุขกันนักใช่ไหม ได้
เอ๋
เอ๋ ว้ายหนอน สมน้ำหน้าว้า
ได้โปรดรออีกหน่อยเถอะครับท่านราชันปีศาจ
ใจข้าใจเย็นได้ยังไงเจ้าโมโหมันยังทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ความทุกข์ของพวกมนุษย์ต้องลดลงแน่ๆ
แต่ตอนนี้เจ้านายก็พยายามที่สุดแล้ว
ไม่ต้องมาแก้ตัวให้นายเจ้าเลยโลเล
อ้าวเจ้านาย
ขอเพียงท่านพ่อส่งของสิ่งนั้นมาให้ข้ารับรองว่าคนในชุมชนนี้จะต้องมีแต่ความทุกข์และโรคภัยไข้เจ็บ
สิ่งนั้นหรือว่าเจ้าหมายถึง
<laughs> มาเลยครับขนมหวานตัวใหม่รสอร่อยหวานเจี๊ยบเร่เข้ามาเลยครับหมดแล้วหมดเลย
โลเลไม่เข้าใจเลยเจ้านายนึกว่าจะขออาวุธร้ายแรงของโลกปีศาจแล้วไงกลายเป็นขนมเม็ดเล็กๆไร้พิษสงนี่ซะได้
เฮ้ยไม่รู้อะไรเอาซะเลยโลเล พวกขนมลูกกวาดสีสดใสเนี่ยแหละบ่อเกิดของสารพัดโรคร้ายทั้งฟันผุอ้วนเพละโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเบาหวาน
อืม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  อืมอร่อยจังเลยอืมอืม
<laughs> รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังตามใจปากกันเองมนุษย์นี่ช่างรนหาที่ซะจริงๆ <laughs> เอ๋ยขนมแจกฟรีครับคุณป้าละไม
ว้าวน่ากินจังเลยนะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าจ้าป้าเป็นเบาหวานนะ
อะไรนะเบาหวานเหรอครับ
อุ้ยตายสายแล้วป้าต้องรีบไปเปิดร้านแล้วล่ะนะไปก่อนนะ
<laughs>
โอ้อย่างนั้นค่ะทำต่อไปนะคะหนึ่งสองสามเอ้าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ้าว
หนึ่งสองสาม
ป้าละไมครับ
ว้ายตกหล่นแม่แหวกแตกกระจาย โอ้โทษทีนะจ๊ะโมเองเหรอป้าก่อนนึกว่าใคร
<laughs> เออวันนี้ผมเพิ่งฝึกอบเค้กครับก็เลยอยากเอามาให้ป้าละไมลองชิมดูหน่อย
ว้าว
ว้าว
ผมเพิ่งหัดทำฝากป้าละไมช่วยวิจารณ์ด้วยนะครับ
มามาเดี๋ยวป้าช่วยชิมเค้กนี่ให้ก็ได้นะ
อืม
Stop ลุงสั่งหมีจังไว้ว่าห้ามให้ป้ากินของหวานเด็ดขาดเพราะป้าเป็นโรคหวานเบาๆ
เบาหวาน
เบาหวาน เพราะฉะนั้น เค้กก้อนนี้หมีจังกินเองลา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 อยู่ดีๆมีเค้กกินอิ่มจังตังอยู่ครับ
เออจริงๆแล้วผมอีกก้อนหนึ่งเล็กๆเออแต่แต่แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับ
เดี๋ยวจ้าโม ชิ้นนิดเดียวเองไม่เป็นไรมั้งเอามาสิมาเดี๋ยวป้าลองชิมดูนะ
ขอบคุณครับคุณป้า <laughs>
ฮึบ ฮึบโอ้ยแปลกจังวันก่อนยังแตะได้อยู่เลยนี่
นี่ถามจริงเถอะช่วงนี้เธอได้ออกกำลังกายตามที่หมอสั่งหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ นี่ไปขับแท็กซี่เลยไปไปไปอย่าพูดมาก
อืม <laughs>
ไปกันเถอะ
บุ้มบุ้มบุ้ม
เจออะไรไหม
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา
ทำไมฉันสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้อะ
โอ้ยอิ่มแปร่เลยป้ากินไม่ไหวแล้วล่ะ
เป็นอะไรไปครับคุณป้า
ก็ช่วงนี้น่ะเป็นอะไรไม่รู้รู้สึกเพลียบ่อยๆ
โอ้ป้าละไมกินยาเบาหวานหรือยังล่ะครับเดี๋ยวผมไปหยิบให้
โอ้ตายแล้วลืมสนิทเลยแหม หนูโมนี่เป็นเด็กดีจริงๆอุตส่าห์จำได้นะป้าสิช่วงนี้หลงหลงลืมลืมกินบ้างไม่กินบ้างทุกที
นี่ครับ
ขอบใจนะจ๊ะ เอาละป้าขอตัวไปทำงานก่อนนะ โอ้ เอ๊ะ
เสียงมาจากร้านอิ่มละไมนี่
บุ้มบุ้มบุ้ม
เรารีบไปกันเถอะ
ในที่สุด ในที่สุด
ทำไมอยู่ๆป้าละไมก็ล้มลงไปหลังกินยาล่ะ
เพราะนี่มันไม่ใช่ยา แต่เป็นน้ำตาลอัดเม็ดที่ฉันทำปลอมขึ้นมาไงเล่า ว้า
เอ๊ะ นั่นมันโมโห ลูกราชันปีศาจไม่ใช่หรอ
แก นั่นแกทำอะไรป้าละไมอะฮะ
บุ้มบุ้มบุ้ม
สวยแล้วเราสามต่อหนึ่งเพ่นดีกว่า
รอด้วยเจ้านาย
อย่าหนีนะเจ้าโมโห วันนี้แกเจอฉันแน่
เรื่องโมโหเอาไว้ทีหลัง ตอนนี้มาช่วยพาป้าละไมไปหาหมอก่อน
นี่คราวหน้าฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
โอ้โหเมียจ๋า
ป้า ถ้าป้าไปแล้ว ใครจะเต้นแอโรบิกกับหนู หวีผมให้หนูด้วยอะ
ร้องเพลงคาราโอเกะทำกระเพราไก่ไข่ดาวไม่สุกให้ฉันกิน
ฉันยังไม่ตาย อย่าเพิ่งแช่ง
โชคดีนะครับที่พวกสามสุขไปเจอป้าละไมสลบอยู่พอดีเลยพามาส่งหมอทัน
คุณหมอคะ มีจังมีเรื่องจะฟ้อง ป้าอ้วนแบบเนี้ยเพราะแอบกินขนมแน่ๆเลยค่ะ ออกกำลังกายก็ไม่ออก ทั้งที่เป็นโรคหวานเบา
เบาหวาน
ๆเออ
โรคเบาหวานนี้เกิดจากหลายปัจจัย ทั้งกรรมพันธุ์ ความอ้วน อายุมากขึ้น เป็นขณะตั้งครรภ์ผลจากการกินยาบางชนิด เช่นสเตียรอยด์ ตับอ่อนเป็นโรคหรือติดเชื้อ ในกรณีของคุณป้าเนี่ย เป็นได้ทั้งจากกรรมพันธุ์ น้ำหนักตัว และอายุที่เพิ่มขึ้นครับ คนที่เป็นโรคเบาหวานก็จะรู้สึกอ่อนเพลีย ปวดปัสสาวะบ่อยๆ หิวอาหารและกระหายน้ำอยู่เรื่อยๆ บางครั้งก็หน้ามืดไปแบบวันนี้
เอ๊ะ แล้วมันเกิดจากอะไรเหรอคะ
โรคเบาหวานมีสาเหตุมาจากการที่ตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ตามปกติ ส่งผลให้การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่อยู่ในจุดที่สมดุล ค่าของน้ำตาลที่จะวินิจฉัยเบาหวานคือตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป หรือถ้าน้ำตาลสะสมมีค่าตั้งแต่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นโรคนี้แล้วครับ
โอ้โห
โรคเบาหวานถึงจะส่งผลอะไรๆตามมาอีกมากก็จริง แต่ถ้าเราคอยดูแลตัวเอง เราก็จะยังใช้ชีวิตตามปกติได้ แค่หลีกเลี่ยงอาหารที่หวานๆและควบคุมอาหารพวกแป้ง ควบคู่ไปกับการกินยารักษา และก็หมั่นออกกำลังกาย ควบคุมน้ำหนัก และคอยเช็คระดับน้ำตาลในเลือดเป็นประจำ
ถูกของเด็กๆแล้วครับ ถ้าเราทำตามนี้ได้ โรคเบาหวานก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
เป็นอะไรไปนะสุขน่าเครียดเชียว
ติดใจเรื่องลูกชายของราชันปีศาจนะสิทำไมถึงมาอยู่ที่โลกมนุษย์ได้ล่ะ
เฮ้ยแค่เรื่องมนุษย์ก็วุ่นวายพอแล้วยังมีปีศาจมายุ่งด้วยอีกเหรอเนี่ยฟังแล้วปวดหัวจี๊ด
บุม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 
ฟาดเคราะห์ไปทีนะเธอ อ้าวเป็นอะไรน่ะทำไมทำหน้าเศร้าๆ
เฮ้อรู้สึกผิดนะสิมัวแต่ตามใจปากจนเดือดร้อนไปกันหมดเข็ดจนวันตายเลย
ไม่เอาหน้าเธอเรื่องมันผ่านไปแล้วเครียดไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาวันพรุ่งนี้ฉันตื่นมาตักบาตรกับเธอดีไหมจิตใจจะได้ผ่องใสขึ้น
อืมก็ดีนะเจอแต่เรื่องร้ายๆทำบุญสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ตักบาตรเสร็จแล้วออกกำลังกายกันป้าต้องออกกำลังกายกับมีจังลุงด้วยบังคับ
เอาตายละอุ้ยสวยเลย
ระวังเถอะพวกมนุษย์ฉันไม่หยุดแค่นี้หรอก
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ โภชเนมัตตัญญุตาให้รู้จักประมาณในการกินเรากินอะไรสุขภาพเราก็เป็นอย่างนั้นนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกายแค่ดูแลจิตใจแค่เนี้ยสุขจะออกมาเอง ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดีแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกายแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย